ส่งยัง bad sad ยังบ่อย
ไอ พี ที ซี ไม่ได้มีบ่อยๆผมเนี่ยในฐานะเฮ้ยไม่ใช่ในฐานะที่ปลุกปั้มเฮ้ยปลุกปั้น
ไม่ได้มีบ่อยๆ
เมอร์คลีนเนี่ยเป็นตัวล้างท่อ
ที่เวลาเล่นโบลิ่งไงเอาไปล้างท่อ
หุ่นยนต์ตรวจสอบท่อด้านนอกชนิดแบบไร้สายครับ
เฮ้ย โอ้ยยกด้วย
จากเจ้าพ่อข่าวล็อกกลายเป็นเจ้าพ่อขาล็อก ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้อง
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับพี่พักชัยยองอ่ะสวัสดีครับผมวันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้มาร่วมงานกับพี่พักชัยยองนะครับ
น้องๆเรียกมาผมก็ต้องเสนอแนะอยู่แล้ว
นี่ได้ร่วมงานกับบล็อกเกอร์ระดับนานาชาติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน World Expo หรือว่างาน ADIPEC ที่ ยู เอ อี ที่ผ่านมานะครับไม่
เมื่อกี้จะบอก World Cup ไปสิ
เกือบเกือบแล้วครับผม
เกี่ยวแล้ว งานที่ประเทศไทยวันนี้เป็นงานอะไร
ไอ พี ที ซี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมหรือว่า International Petroleum Technology Conference ครับ
รู้ไหมว่า ไอ พี ที ซี เนี่ยจัดในเมืองไทยเนี่ยสามครั้งแล้ว
ครั้งที่เท่าไหร่บ้างครับพี่ครับ
ครั้งที่เท่าไหร่นะห้าสิบ สิบห้าครั้งต่อไปจะเป็นยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ
เฮ้
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
จริงๆแล้วต้องบอกว่างาน ไอ พี ที ซี นะ มันต้องอย่างนี้เว้ยส่งยังแบดแซดยังบ่อยไอ
แซดยังบ่อย
พี ที ซี ไม่ได้มีบ่อยๆอ่ามันต้องอย่างนี้ยิ่งใหญ่นะปีนี้เนี่ย
ไม่ได้มีบ่อยๆโอ้โห แน่นอนครับเพราะว่าเรามาในธีมอะไรนะครับ
ธีมอะไรธีม อะไรนะวะ Uh, balancing the energy landscape through innovation and sustainability
Balancing Energy Get Through Innovation and Sustainability
งานประชุมเทคโนโลยีปิโตรเลียมนานาชาติครั้งที่ สิบห้า หรือ International Petroleum Technology Conference ที่เรารู้จักกันในชื่อ ไอ พี ที ซี สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพ โดยปีนี้ปตทสผได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพการจัดงาน งาน ไอ พี ที ซี สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Balancing the Energy Landscape Through Innovation and Sustainability โดยมีผู้เชี่ยวชาญในแวดวงพลังงานกว่า สี่พันสองร้อย คนจาก ห้าสิบหก ประเทศทั่วโลกมาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ และเทคโนโลยี รวมถึงผลงานวิชาการ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับอุตสาหกรรม และการค้นหาพลังงานแห่งอนาคตในช่วงการเปลี่ยนผ่านทางพลังงาน เพื่อเป้าหมายสังคมคาร์บอนต่ำโดยคุณมนตรีลาวัลย์ชัยกุล ซี อี โอ ปตทสผ ยังได้นำทีมผู้บริหาร ปตทสผ อีกหลายท่าน มาร่วมแสดงวิสัยทัศน์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้นำองค์กรและผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขาในงานนี้ด้วย นอกจากนี้ ปตทสผ ยังได้จัดแสดงบูธนิทรรศการบนพื้นที่กว่า สามร้อย ตารางเมตร ที่สะท้อนถึงกลยุทธ์ใหม่ Drive Value Decarbonize และ Diversify เพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านทางพลังงาน
รับรองครับว่าไม่ต้องแซดไปเพราะงานนี้เราจะมาล้วงแคะแกะเกาว่าทุกซอกทุกมุมไม่ต้องเลือดกรุ๊ปบีก็มางานอีเวนต์ดีๆอย่างนี้ได้นะครับผม
เยี่ยมเลยครับ
และแล้วนะครับตรงนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธของ PTTEP นะครับผมซึ่งซึ่งปีนี้นะครับเรามากันในธีม
โอเค
PTTEP Landscape for Energy Transition นะครับผมซึ่งธีมปีนี้เรียกได้ว่าจัดใหญ่จัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยทีเดียวนะครับ
ผมเนี่ยในฐานะเฮ้ยไม่ใช่ในฐานะที่ปลุกปั้มเฮ้ยปลุกปั้น
ถูกแล้ว
บูธนี้มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทัวร์เอง
สวัสดีครับพี่ชยง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมพาเจ้าหนุ่มเนี่ยมาช่วยกันดูว่าบูธเรามีอะไรผมพาทัวร์มาเลยเนี่ย
โอ้ โอ้ ได้ครับ
มีอะไรบ้างตรงนี้คืออะไรเนี่ยเฮ้ยมันดูแบบเหมือนรถแข่งเลยนะ
โอ้ โอ้
เออ
ครับที่เนี้ยหุ่นยนต์ Explorer ครับ เอ ยู วีหรือ
อืม
Autonomous Unmanned Vehicle หุ่นยนต์ตรวจสอบท่อด้านนอกชนิดแบบไร้สายครับ
เฮ้ย โอ้ยยกด้วย
อันนี้เป็นหุ่นตัวจริงเลยนะครับ ที่เราได้ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องจะไปทำงานจริงในอ่าวไทยนะครับ
โอ้ อืม
หุ่นยนต์ตัวนี้ครับก็จะทำงานด้วยการตรวจสอบท่อด้านนอกก็สามารถจะเก็บภาพวิดีโอ เก็บโซน่านะครับ ตรวจสอบสนิม แล้วเราก็เก็บข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อที่จะพัฒนาและซ่อมแซมท่อต่อไปครับ
ฉวัดเฉวียนในอ่าวไทย
ฉวัดเฉวียนพัฒนาโดยทีมงานคนไทยทั้งหมด
<laughs>
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เนี่ยภูมิใจนำเสนอ
มันคืออะไรครับพี่
มันคืออะไรนะน้องช่วยพี่หน่อย
คือ ซี ซี เอส ค่ะ Carbon Capture and Storage ก็คือการดักจับ ซี โอ ทู แล้วก็เอาไปกักเก็บในแหล่งกักเก็บถาวรค่ะใช่
เก็บชั่วคราวไม่ได้เนาะไม่ได้เนาะชั่วคราวเดี๋ยวมันปล่อยออกมามันเป็นไอ้ทำให้เกิดเขาเรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์เออมันไม่ได้มันก็
ไม่ได้ค่ะ
emission สู่โลกอีก
ตอนนี้กำลังอยู่ในส่วนที่เราจะเข้าไปทำการสำรวจเพื่อเพื่อจะ ensure ว่าเรามีศักยภาพในการกักเก็บเท่าไหร่อะค่ะ
ครับ ดูตามโครงสร้างนะแต่ยังไม่สำรวจรายละเอียดได้ถึงเจ็ดกิกะตัน
ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ สามารถเก็บได้เป็นร้อยปีเลยค่ะ
เป็นเป็นโครงการเพื่ออนาคตของประเทศด้วยอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะเราเรียกว่า Intelligent Pipeline Sampling Pig ค่ะคือเรามีท่อที่เราใช้งานใน
อืม
Operation มานานมากเลยใช่ไหมแล้วเราก็ต้องทำการล้าง
อืม
ล้างเนี่ยเราต้องใช้ตัว Merclean ล้างก่อน
เมอร์คลีนเป็นตัวล้างท่อ
Merclean เนี่ยเป็นตัวล้างท่อ
เดี๋ยวจะเอาไปที่งานที่เวลาเล่นโบลิ่งไงเอาไปล้างท่อ <laughs> ประมาณล้างท่อประมาณนี้เลยนะอืม
ซึ่งพอเราล้างล้างท่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้ในการที่จะตรวจสอบว่า
อืม
ผิวของท่อเนี่ยมันสะอาดเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าท่อเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำการรื้อถอนปกติเนี่ยเราจะต้องรื้อขึ้นมา
อืม อืม
ซึ่งน้องปลาในทะเลมันเยอะมากเลยพี่
โอ้ใช่
บ้านปลาทั้งนั้นเลย ถ้าเราไปรื้อมันก็จะกวนทะเล
อืม อันนี้จะมี Impact กับบริษัทมากเพราะบริษัทเนี่ยถึงจุดหนึ่งมันต้อง decom ตัวนี้เลยเอาเข้ามาใช้ในการตรวจสอบว่าท่อเนี่ยแล้วก็
มันสะอาดเพียงพอไหมใช่
สะอาดเพียงพอ
มีสารปนเปื้อนอยู่หรือเปล่า
แต่เราต้อง ensure ว่าสะอาดเพียงพอเราก็มีอุปกรณ์ล้างท่ <laughs> วันนี้ผมก็พาทัวร์ของบูธปตทสผกันเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะมีบูธอื่นๆอีกเยอะ
โอ้หลีกหลายบูธเลยครับวันนี้
อีกหลายบูธเดี๋ยวคุณจัดการนะ
ได้เลยครับ
โอเคผมไม่บอกไปไหนเดี๋ยวเจอกัน
ครับเดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันเลยดีกว่านะครับผม อ้าวผมคิดว่าพี่หายไปไหนมาอยู่นี่นี่เอง
ตกใจหมด
โอ้กลายเป็นว่าจากเจ้าพ่อข่าวบล็อกกลายเป็นเจ้าพ่อขาล็อกเก็ต
ขาร็อก
ย่อแพนไปแล้วนะครับ
คัดย่อไปแล้วไปเดินดูแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้วันนี้ถือว่าบูธใหญ่มากแล้วก็มีแต่บริษัทชั้นนำขององค์การธุรกิจน้ำมัน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวก sustainability หรือ diversify มาเต็มไปหมดเลยครับผม
ใช่ไหมบอกแล้วเราไปเนี้ยธุรกิจของเราเนี่ยในเข้าธีมของ Energy Trilemma Security Affordability แล้วก็
อ่า
Sustainability
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นความร่วมมือกันเลยนะงั้นวันนี้เราจะจบตรงนี้เลยไหม
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเราจากกันนะครับ
หรือไง
อย่าลืมนะครับฝาก vlog ของพวกเรา โอ้ยไม่ได้ต้อง vlog ของพวกเราด้วยนะครับผมว่าในงาน
หัวเราะ
ไอ พี ที ซี สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้นะครับ และครั้งหน้า
ครั้งหน้าเดี๋ยวไปดูว่าจะไปที่ไหนต่ออ่า
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราต้องขอฝากติดตามพี่พักชัยยองของเราไปสำหรับงานหน้าๆด้วยนะครับผม
โอเค ครับโอเคครับผมทั้งวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ